หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นชื่อที่ใครหลายๆคนฟังแล้วอาจสงสัยว่าชื่อนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จเจ้าพระโคะซึ่งเป็นที่รู้จักกันในทุกภูมิภาค ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จนได้สมญานามว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ส่วนคำว่าทวดนั้นไม่ใช่ชื่อของท่าน แต่เป็นคำเรียกคนสูงอายุของชาวปักใต้ อีกแหล่งข้อมูลกล่าวว่าคำว่าหลวงพ่อทวดเป็นชื่อที่ใช้เรียกพระภิกษุที่มรณภาพแล้ว วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และชาวบ้านยังจำชื่อภิกษุรูปนั้นได้ ก็จะให้ชื่อว่าหลวงพ่อทวดนำหน้าชื่อจริง หรือสมญานาม ถ้าไม่รู้จักชื่อก็เรียกหลวงพ่อทวดตามด้วยสถานที่เช่น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เรื่องราวของหลวงปู่ทวดนั้นผ่านการเล่าเรื่องสืบต่อกันมาไม่รู้จบ ยิ่งนานวันยิ่งขยายวงกว้างออกไป กลายเป็นความเชื่อและความศรัทธาที่ฝังใจชาวไทยหลายคน แต่จากการอ้างอิงของหนังสือหลายเล่มที่เป็นตำนานหลักฐานทางประวัติศาสตร์ กล่าวไว้ว่าหลวงปู่ทวดเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ และยังมีเอกสารต่างๆ มายืนยันว่าหลวงปู่ทวดคือใคร เกิดในสมัยใด และได้สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและศาสนาไว้อย่างไรบ้าง เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นที่รู้จักของชาวไทย ชาวพุทธ ชาวมุสลิมไม่น้อย โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณภาคใต้ของไทย ตั้งแต่พัทลุง สงขลา ปัตตานี เลยไปถึงไซบุรีในประเทศมาเลเซีย หลวงปู่ทวดถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้คนศรัทธาจำนวนมาก พระสำคัญรูปหนึ่งในสองรูปของเมืองไทย คู่กับสมเด็จพระพุทธาจารย์ หรือโตพรหมรังสี หรือหลวงปู่โตที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ และเป็นพระที่มีผู้เคารพบูชานับถือทั่วประเทศ ตามประวัติกล่าวว่าหลวงปู่ทวดอยู่ในรัชสมัยตอนปลายของมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา หรือประมาณ 400 ปีที่ผ่านมา ท่านเป็นบุตรของนายหู นางจัน ชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิง จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ย หรือทาสทำงานใช้หนี้ของเศรษฐีปาน เดิมมีชื่อว่าเด็กชายปู หรือปู่ แม้ว่าโยมพ่อโยมแม่จะมีฐานะยากจน แต่มีจิตใจอันเป็นกุศล ชอบทำบุญทำทาน ยึดมั่นในศีลธรรม และไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะมนุษย์ด้วยกันหรือสัตว์ทั้งหลาย ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ เดือน 4 ปีมะโรง พุทธศักราช 2115 ขณะท่านเกิดนั้นมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น ทั้งฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แผ่นดินสะเทือนเลือนลั่น เสมือนหนึ่งว่ามีผู้มีบุญญาธิการมาเกิด เมื่อตัดรกจากสายสะดือแล้ว นายหูบิดาของท่านก็นำรกของท่านไปฝังไว้ที่โคนต้นไม้ ชื่อว่าต้นเลียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบในปัจจุบัน เมื่อท่านเกิดมาแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่านเรื่อยมา เป็นต้นว่า ขณะที่ท่านอยู่ในวัยแบเบาะ หลังจากที่นางจันเลิกอยู่ไฟ ก็ต้องออกไปทำนาเกี่ยวข้าวทันที เพราะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ในขณะออกไปเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนาซึ่งเป็นของเศรษฐีปาน ท้องนาแห่งนั้นห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร ที่นาแห่งนั้นมีดงตาลและมะเม่าเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นจึงเรียกว่าทุ่งเม่า ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ชื่อนาเปล บริเวณนั้นมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควร บิดามารดาของท่านจึงต้องผูกเปของท่านไว้กับต้นมะเม่าทั้งสองต้น และได้ไปเกี่ยวข้าวอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น พอได้เวลาที่นางจันต้องให้นมลูก นางจันจึงเดินมาที่ปลูกเปลของลูกน้อย และเห็นงูจงอางตัวใหญ่ หรือบองหลาที่ชาวภาคใต้เรียกกัน พันอยู่รอบเปล นางจันเห็นแล้วตกใจเป็นอันมาก จึงเรียกนายหูซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก มาดูและช่วยไล่งูจงอางนั้นออกไป แต่งูจงอางนั้นก็ไม่ยอมไปไหน นายหูและนางจันจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ขออย่าให้งูนั้นทำร้ายลูกน้อยเลย ไม่นานนัก งูจงอางนั้นก็คลายวงรัดออก และเลื้อยหายไปในป่า นายหูและนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อย เห็นว่ายังหลับอยู่ และไม่เป็นอันตรายใดๆ และปรากฏว่ามีเมือกแก้วขนาดใหญ่ที่งูจงอางคลายไว้ อยู่บนอกเด็กชายปูนั่นเอง เมื่อแก้วนั้นมีแสงแวววาว และต่อมาได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ตาหูกับนางจันมีความเชื่อว่าเทวดาแปลงกายเป็นงูใหญ่นำดวงแก้ววิเศษมามอบให้กับลูกของตน นับตั้งแต่นั้นมา ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องเข้า ก็บีบบังคับขอลูกแก้วเอาจากนายหูและนางจันบิดามารดาของท่านจึงจำใจต้องยอมให้ลูกแก้วนั้นแก่เศรษฐีปานซึ่งถือเป็นนายเงิน แต่ลูกแก้วนั้นถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน เมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปแล้ว ก็เกิดเพศภัยในครอบครัว เกิดการเจ็บป่วยกันบ่อย และมีฐานะยากจนลง เศรษฐีปานจึงได้เอาลูกแก้วมาคืน และขอขมาเด็กชายปู และยกหนี้สินให้กับนายหูและนางจันทั้งสองจึงพ้นจากการเป็นทาส และต่อมาก็มีฐานะดีขึ้นดีขึ้น ส่วนเศรษฐีปานก็มีฐานะดีขึ้นดังเดิม เมื่อท่านอายุได้ประมาณ7 ขวบ ในปีพุทธศักราช 2132 บิดามารดาของท่านจึงนำท่านไปฝากไว้เป็นศิษย์วัด เพื่อเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุฏิหลวง หรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นมีท่านสมภารจวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปูนั้นเป็นเด็กเรียนดี เรียนเก่ง สามารถเล่าเรียนภาษาขอม และภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้15 ปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี้เอง บิดาของท่านจึงถวายลูกแก้วคืนให้กับท่าน เป็นลูกแก้วประจำตัวของท่านต่อไป ความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา ท่านสมภารจวงจึงได้นำสามเณรปูไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้น ในสมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบรรพกิจ ซึ่งปัจจุบันคือเรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนกับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นท่านได้เดินทางมาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักอยู่ที่วัดเสนาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัตสีเป็นเจ้าอาวาส และบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบการอุปสมบท และมีฉายาว่าราโมธรรมมิโก หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าเจ้าสามีราม หรือเจ้าสามีราโม ซึ่งเจ้าสามีรามได้ศึกษาอยู่ที่วัดท่าแพ วัดศรีมาเมือง และยังมีวัดอื่นๆอีกหลายวัด ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ จนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก ได้แสดงปาฏิหาริย์หลายต่อหลายครั้ง เมื่อเห็นว่าการศึกษาที่นครศรีธรรมราชนั้นเพียงพอแล้ว จึงได้โดยสารเรือสำเภาเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา โดยขอโดยสารเรือสำเภาของนายอิน ลงเรือไปกรุงศรีอยุธยา พระนครหลวงเพื่อศึกษาเล่าเรียนทำเพิ่มเติมอีก เรือสำเภาใช้ใบแล่นถึงเมืองนครศรีธรรมราช นายอินเจ้าของเรือได้นิมนต์ให้ท่านขึ้นบกไปนมัสการพระบรมธาตุตามประเพณีของชาวเรือที่ต้องเดินทางไกล ซึ่งได้ปฏิบัติกันมาแต่กาลก่อน เพื่อขอความสวัสดีต่อการเดินทางกลางทะเล แล้วพากันมาลงเรือสำเภาที่คลองท่าแพ เรือสำเภาใช้ใบออกสู่ทะเลหลวง การเดินทางเรียบร้อยมาตลอด วันหนึ่ง ท้องทะเลฟ้าวิปริต เกิดพายุฝนตก มืดฟ้ามัวดิน คลื่นคะนองเป็นบ้าคลั่ง เรือจะแล่นต่อไปไม่ได้ จึงลดใบ ทอดสมอสู้คลื่น สู้ลมอยู่3 วัน 3 คืน จนพายุร้ายสงบเงียบลงเป็นปกติ แต่เหตุการณ์บนเรือสำเภาเกิดความเดือดร้อนมาก เพราะน้ำจืดที่ลำเลียงมาหมดลง คนบนเรือไม่มีน้ำจืดดื่ม และใช้หุงต้มอาหาร นายอินเจ้าของเรือเป็นเดือดเป็นแค้นในเหตุการณ์ครั้งนี้มาก หาว่าเป็นเพราะพระภิกษุปู่ที่อาศัยมานั่นเอง จึงทำให้เกิดเหตุร้าย ซึ่งตนไม่เคยประสบเช่นนี้มาก่อนเลย นายอินผู้บันดาลโทสะย่อมไม่รู้จักผิดชอบชั้นใด นายเรือคนนี้ก็ชั้นนั้น เขาจึงได้ไล่พระภิกษุปูลงเรือ ให้ลูกเรือนำไปขึ้นฝั่ง หมายจะปล่อยท่านไปตามยถากรรม ขณะที่พระภิกษุปูลงนั่งอยู่ในเรือเล็ก ท่านได้ยื่นเท้าออกลงเหยียบน้ำทะเล แล้วบอกให้ลูกเรือคนนั้นตักน้ำขึ้นมาดื่มกินดู ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เค็มจัดตรงนั้น แปรสภาพเป็นน้ำที่มีรสจืดสนิท ลูกเรือคนนั้นจึงขึ้นไปบอกบนเรือใหญ่ให้เพื่อนทราบ พวกกะลาสีบนเรือใหญ่จึงชวนกันตักน้ำทะเลตรงนั้นขึ้นไปดื่ม แก้กระหายกันอัศจรรย์ในอภินิหารของพระภิกษุหนุ่มองค์นี้ยิ่งนัก ความทราบถึงนายอินเจ้าของเรือ จึงได้ดื่มน้ำนั้นพิสูจน์ดู ปรากฏว่าน้ำทะเลที่จืดนั้นมีบริเวณอยู่จำกัด เป็นวงกลม เท่าล้อเกวียน นอกนั้นเป็นน้ำเค็มตามธรรมชาติของน้ำทะเล จึงสั่งให้ลูกเรือตักน้ำในบริเวณนั้นขึ้นบรรจุภาชนะไว้บนเรือจนเต็ม นายอินและลูกเรือได้ประจักษ์ในอภินิหารของท่านเป็นที่อัศจรรย์เช่นนั้น ก็เกิดความหวาดวิตกภัยพิบัติที่ตนได้กระทำต่อท่าน จึงได้นิมนต์ให้ท่านกลับขึ้นบนเรือใหญ่ แล้วพากันกราบไหว้ขอขมาโทษตามที่ตนได้กล่าวคำหยาบต่อท่านมาแล้ว และถอนสมอใช้ใบแล่นเรือต่อไป เป็นเวลาหลายวันหลายคืนถึงกรุงศรีอยุธยาโดยเรียบร้อย ส่วนอีกตำนานหนึ่งเล่าว่าในสมัยก่อนมีโจรสลัดแล่นเรือมาเทียบท่าตามชายฝั่งทำให้ชาวบ้านแตกตื่นและเกรงกลัวกันเป็นอย่างมาก โจรสลัดจีนเหล่านี้เห็นพระปู่แล้วรู้สึกอยากจะลองของลองวิชาท่านจึงได้จับท่านขึ้นเรือไป เมื่อเรือออกจากท่าไม่นานนักก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น คือเรือของโจรสลัดหยุดนิ่ง ไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้เลย พวกโจรสลัดพยายาม หาทางแก้ไขเต็มที่ แต่ก็ไม่เป็นผล ติดอยู่กลางทะเล เป็นเวลาหลายวัน จนน้ำที่ใช้บริโภคบนเรือนั้นหมดลง ท่านเห็นแล้วรู้สึกสงสาร จึงยื่นเท้าเหยียบลงบนผิวน้ำทะเล เกิดเป็นประกายโชติช่วง แล้วสั่งให้โจรสลัดจีน ตักน้ำตรงนั้นดื่มดู พวกโจรสลัดจีน แม้จะไม่เชื่อ แต่ก็ยอมตักน้ำขึ้นมาดื่ม เพราะหาทางออกอื่นไม่ได้แล้ว ปรากฏว่าน้ำทะเลตรงนั้นกลายเป็นน้ำจืด ทำให้โจรสลัดรีบขอขมาท่านแล้ว พาท่านกลับขึ้นฝั่งทันที ทำให้ชาวบ้านทั้งหลายเลื่อมใสในศรัทธา และเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด มาจวบจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากที่ท่านศึกษาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยามานาน หลวงปู่ทวดได้เดินทางกลับมายังบ้านเกิด โดยออกธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งต่อมาสถานที่นั้นกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จนเดินทางมาถึงวัดพระโคะที่มีความทรุดโทรมเป็นอย่างมาก หลวงปู่ทวดจึงได้เดินทางไปกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง เพื่อขอพระราชทาน บูรณะวัดพระโคะ หลังจากนั้นนายช่างหลวงจึงบรรทุกศิลาแลงลงเรือสำเภาเพื่อมาบูรณะซ่อมแซมวัดพะโคะ หลวงปู่ทวดท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสในครั้งสุดท้ายในราชทินนามคือสมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์สุดท้ายเมื่ออายุท่านได้ 80 ปี และท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพะโคะวัดบ้านเกิดของท่านต่อมาท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ว่าเมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีต่อไป การผนวกกันระหว่างบันทึกทางประวัติศาสตร์กับตำนานทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ทวดยังเป็นที่เล่าต่อมาจนปัจจุบัน สถานที่ที่ปรากฏในตำนานและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดก็ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเช่นต้นเลียบขนาดใหญ่ที่เชื่อกันว่าฝังรกของหลวงปู่ทวดไว้ที่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีถือเป็นตัวแทนของหลวงปู่ทวด มีการสร้างศาลาตาหูยายจันโยมบิดามารดาของหลวงปู่ทวดไว้ในบริเวณใกล้เคียงกัน สถูปสมภารจวงพระอาจารย์องค์แรกของหลวงปู่ทวด ที่วัดดีหลวงเป็นต้นสถานที่เหล่านี้ทำให้ตำนานของหลวงปู่ทวดยังคงโลดแล่นในความทรงจำเรื่องราวเหล่านี้ทำให้สถานะของสมเด็จเจ้าพระโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นอกจากจะเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้มีคุณูปการต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นผู้มีบทบาทนำในการปกป้องประชาชนจากการปล้นโจรสลัดมาลายูแล้วยังเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมที่ทรงผ่านมาสู่ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวในท้องถิ่นมีสิ่งยึดเหนี่ยวร่วมกันทำให้ท้องถิ่นมีความเป็นหนึ่งเดียวดังเห็นได้จากครั้งที่น้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ปีพุทธศักราช 2553 ผู้คนบริเวณใกล้เคียงต่างพากันละทิ้งบ้านเรือนขึ้นไปวัดพะโคะบ้างร้องไห้บ้างโศกเศร้ากราบไหว้ขอให้บารมีของสมเด็จเจ้าพระโคะคุ้มครองท่ามกลางความสิ้นหวังและเป็นแรงศรัทธาของประชาชนในขณะนั้น ปัจจุบัน ตำนานของหลวงปู่ทวดยังเป็นที่เล่าขานและเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาชาวไทย อีกทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ยังมีความเชื่อเรื่องความแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ไฟไหม้ หรือภัยพิบัติ นอกจากจะช่วยปกปักรักษา คุ้มครองแล้ว ยังมีในเรื่องของโชคลาภที่หลวงปู่ทวดให้ผลอย่างดีที่สุดอีกด้วย สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ